ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้มาดูแนวทางฮานอย รอบปกติ พิเศษ และ วี ไอ พี ของแม่นริน วันที่ สิบ มิถุนายน สองห้าหกหก แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด ศูนย์ กับ แปด ฟัน ศูนย์แปด เจาะ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หนึ่ง แปดสอง สี่ศูนย์ และ หกศูนย์ ชุดสามตัว เก้า แปด หก ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นรินบารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผัดก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ